จิตตอนหนึ่งมันมืดมัว มืดมัวแล้วก็มันมุ่ง มุ่งไปทางที่มันต้องการนั่นแหละ แต่พอขณะที่มันมืดมุ่งอยู่แบบนั้นเนี่ย มันรู้ หมายถึงว่าพวกสติพวกคุณมันเกิดเนี่ย นะ ก็จะสังเกตความต่างได้ว่า อาการตอนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง ลอยๆไม่ชัดเจน มองไม่ออก มีคุณมีโทษประการใดมองไม่ออก ก็จมลงไปสู่ความต้องการเป็นที่ตั้ง ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่นะครับ กลับแยกได้ ควรไม่ควร แล้วก็หยุดนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่สามารถเห็นได้ เข้าถึงได้ ในขณะที่พวกเราเรียนหรือใฝ่ใจในส่วนข้อมูลหลักธรรมคำสอนนี้อยู่นะครับ นะก็พยายามทำให้มันถึงสภาวะเนี่ยนะ อย่าให้มันมีแค่ชื่อ ในการสังเกตจริงๆก็ดี หรือว่าเวลาที่เราเรียนก็ดีก็มุ่งทำความเข้าใจให้ไปถึงสภาวะจริงๆนะครับ